พี่น้องครับ สิ่งที่พระเจ้า เรียกให้เราทำ ทิ้งไม่ได้ครับ
CGN THAI.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life กับผมสุวิทย์ เราเจริญพร วันนี้เราจะมีโอกาสเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรม2 เธสะโลนิกาบทที่2ข้อ13ถึงบทที่3ข้อ5
2 เธสะโลนิกา บทที่ 2 ข้อ 13 ถึงบทที่ 3 ข้อ 5
พี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราควรขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านอยู่เสมอ เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกท่านไว้ตั้งแต่เดิมเพื่อจะได้รับความรอดโดยการชำระของพระวิญญาณให้บริสุทธิ์และโดยการเชื่อความจริง พระองค์ทรงเรียกพวกท่านเพื่อการนี้โดยทางข่าวประเสริฐของเราเพื่อท่านจะได้ร่วมในศักดิ์ศรีของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงมั่นคงไว้และยึดถือคำสอนที่ท่านได้เรียนจากเราไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือด้วยจดหมาย ขอให้องค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และพระเจ้าพระบิดาของเราผู้ทรงรักเราและประทานให้เรามีความชูใจนิรันดร์และความหวังอันดีโดยพระคุณทรงชูใจและทรงเสริมท่านให้มั่นคงในการกระทำและในวาจาอันดีทุกอย่าง พี่น้องทั้งหลายในที่สุดจงอธิษฐานเพื่อเราเพื่อคำสอนเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้แผ่ไปอย่างรวดเร็วและรับเกียรติอย่างที่เป็นไปในหมู่พวกท่านแล้วและเพื่อเราจะได้พ้นจากคนพาลชั่วร้ายเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนเชื่อแต่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงซื่อสัตย์จะทรงเสริมกำลังของท่านและทรงป้องกันท่านไว้ให้พ้นจากมารร้าย เราก็มั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าท่านกำลังทำและจะทำสิ่งที่เรากำชับท่านต่อไป ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำใจของท่านทั้งหลายให้เข้าถึงความรักซึ่งมาจากพระเจ้า และถึงความทรหดอดทนซึ่งมาจากพระคริสต์
พี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าพี่น้องคือคนพิเศษ ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ และเรามีหน้าที่ที่พิเศษสำคัญมากๆพี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ได้เน้นย้ำถึงเป้าหมายการทรงเรียกและการทรงเลือกของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราแต่น่าเสียดายนะครับพี่น้องตลอด ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา หลายคนรู้แล้วไม่ทำ รู้แล้วไม่อยากทำ หลายคนเลือกใช้ข้ออ้าง ปฏิเสธหน้าที่ความรับผิดชอบ ผมเองนะครับประทับใจตัวอย่างนะครับของการสอนของ พ่อหรือผู้นำครอบครัวเนี่ยหลายครั้งเนี่ยพ่อผู้นำครอบครัวมีข้ออ้างนะครับทำงานหนักกลับบ้านอยากพักผ่อนดูทีวีหลายครั้ง ละเลยครอบครัวและไม่ดูแลเอาใจใส่และส่งผลกับครอบครัวเป็นระยะยาว พี่น้องครับหลายครั้งเราทำไม่ได้นะครับ หรือว่าเราไม่ได้ทำเนี่ยเพราะว่า เราเลือก ที่จะมีข้ออ้างในการปฏิเสธถึงสิ่งที่เราควรทำ ในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับได้บอกชัดเจนถึงว่าพระเจ้าทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่เดิมนะครับเลือกที่จะเป็นลูกของพระเจ้า เป็นสิทธิที่พิเศษที่พระเจ้าเองได้กำหนดไว้จริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกพระเจ้ารู้จักเรารักเราและเลือกเรา และพระเจ้าเลือกเราทำไมครับ พระเจ้าเลือกเรา เพื่อจะบอกให้โลกรู้ว่าจะพบความรอดได้อย่างไร หมายความว่าพระเจ้าทรงทำงานผ่านเราพระวจนะของพระเจ้าอาจารย์เปาโลนะครับได้อธิบายถึงสิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้าในการใช้ชีวิตของเราเพื่อข่าวประเสริฐ แปลกมากนะครับ ที่มนุษย์ผู้ไม่สัตย์ซื่อ นะไว้วางใจไม่ได้ แต่พระเจ้าได้ประทานสิทธิพิเศษและเลือกเราสำหรับงานที่พิเศษของพระองค์ ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเพื่อท่านจะได้ร่วมในศักดิ์ศรีของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงมั่นคงไว้และยึดคำสอนที่ท่านได้เรียนจากเรา พระคัมภีร์ได้บอกชัดนะครับว่าเพื่อเราจะได้ร่วมศักดิ์ศรีนะครับกับพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคัมภีร์ท้าทายให้เราเองมั่นคงไว้ รักษาไว้ ทำหน้าที่ที่พระเจ้าได้มอบหมายพระเจ้าเลือกเรานะครับและเรามีหน้าที่ที่สำคัญและเราละเลยหน้าที่นี้ไม่ได้ และที่สำคัญนะครับหน้าที่นี้นะครับ พระเจ้าทรงทำส่วนของพระองค์อยู่ตลอดเวลาและไม่เคยเหน็ดเหนื่อยที่สำคัญนะครับและไม่เคยท้อใจกับเราเลยนะครับเราจะสัตย์ซื่อไม่สัตย์ซื่อเนี่ยพระเจ้าก็ไม่เคยท้อใจและพระองค์ยังทรงทำกิจของพระองค์เสมอ พี่น้องครับ ผมรู้ว่านะครับสิ่งที่สำคัญในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ที่ท้าทายเรานะครับให้เราเองนะครับเลือกที่จะสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมายในชีวิตของเราและตอบสนองอย่างถูกต้อง มีตัวอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อนานมาแล้วนะครับมีชายคนหนึ่งที่พักอยู่ริมทะเล เขาอยู่ที่นั่นทุกวัน วันหนึ่งนะครับในค่ำคืนหนึ่ง นะมีแมลงเยอะมากเลยและเขาก็ไม่สบายด้วยและในเวลานั้นเขารู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน เขาอยากนอนสบายๆ แล้วก็ท่ามกลางในเวลานั้นเนี่ยพายุใหญ่ก็กำลังจะเข้ามาด้วย สิ่งหนึ่งก็คือนะครับ เขาอยากปิดไฟในที่ที่เขาอยู่ แต่เขาทำไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ประภาคาร เขาปิดไฟไม่ได้ พี่น้องครับ เรื่องราวนี้นะครับสอนในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันเมื่อพระเจ้าได้มอบหมายหน้าที่รับผิดชอบให้กับเราหลายครั้งเราเองอาจจะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายที่หลายครั้งเราเองอยากจะละเลยละทิ้งหน้าที่ที่เรารับผิดชอบ แต่พระคัมภีร์ได้บอกชัดเจนนะครับเรามีหน้าที่ที่สำคัญ เรามีหน้าที่ในการสำแดงความรักของพระเจ้าให้โลกนี้ เรามีหน้าที่บอกให้โลกนี้รู้ว่าเขาจะพบความรอดได้อย่างไร บอกด้วยทั้งคำพูดและการกระทำในชีวิตของเรา และ การที่เรามีสิทธิพิเศษนี้อย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าพระเจ้าเชื่อใจเรา พระเจ้าไว้ใจเรา พระเจ้าให้สิทธิพิเศษนี้กับเรา และไม่ใช่แค่นั้นพระเจ้ายังปรารถนาให้เราเองที่จะร่วมกันในศักดิ์ศรีคือได้รับเกียรติร่วมกันกับพระเยซูคริสต์ด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่สำคัญนะครับพระคัมภีร์บอกชัดว่าจงมั่นคงไว้ จงมั่นคงไว้ พี่น้องครับบทเรียนในเช้าวันนี้นะครับ เราถูกรัก และถูกเลือก ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลก ให้เราเรียนรู้นะครับที่จะคิด และขอบคุณพระเจ้า อย่างสม่ำเสมอ สำหรับพระคุณของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเรา และเรามีหน้าที่นะครับจะบอกเรื่องราวของความรักของพระคริสต์ เป็นหน้าที่ของเราเป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง และความเฉื่อยชานะครับหลายครั้งอาจจะทำให้เราหันเหจากความจริงและละทิ้งความเชื่อได้ และเรารู้ว่าหน้าที่ที่เรารับผิดชอบนี้เรากำลังเผชิญกับสงครามฝ่ายวิญญาณซึ่งต่อสู้ได้ด้วยคำอธิษฐาน และพระเจ้ายังทรงครอบครองและทำงานในชีวิตของเราทุกๆวัน ให้เราเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นให้เราสะท้อนพระสิริของพระองค์มากขึ้นให้เราทำงานของพระองค์สำเร็จได้จริงๆ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าเลือกเราตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกพระเจ้ามีเหตุผล และเมื่อพระเจ้าวางเราในที่ที่เราอยู่ในเวลานี้พระองค์ก็มีเหตุผลด้วยเช่นเดียวกัน ให้เรารับผิดชอบในหน้าที่ของเราที่พระเจ้า วางเราไว้ ดังนั้น สิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำ ทิ้งไม่ได้ครับพี่น้องพระเจ้าวางพี่น้องถูกที่ถูกเวลาแน่นอน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่รักเราตั้งแต่นิรันดรกาลถึงนิรันดรกาลขอบคุณพระเจ้าในแผนการในการทรงเลือกของพระองค์ให้เราเป็นบุตรที่รักของพระองค์และให้เราเองนำข่าวดีนี้ไปยังคนที่อยู่รอบข้างในชีวิตของเราในที่ที่พระองค์ทรงวางเราทั้งหลายไว้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะตระหนักถึงสิ่งนี้และทำหน้าที่ของเราอย่างสัตย์ซื่ออย่างดีที่สุดเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระองค์ทรงใช้เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าใช้ชีวิตของลูกด้วยที่จะเป็นเกลือเป็นแสงสว่างที่จะนำความรักของพระเจ้าไปยังทุกคนที่อยู่รอบข้างในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรและใช้เราอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยากเชิญชวนให้พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่ YouTube Facebook ของ CGN THAI และสามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรที่ได้รับผ่านช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรสำหรับพี่น้องขอพี่น้องที่จะมีส่วนในการอธิษฐานเพื่อมีส่วนในการถวายเข้ามานะครับเพื่อเป็นพระพรกับคนอื่นๆอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ